สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะนำเสนอผ้านะคะ ผ้าชุดเข้าใหม่นะคะ ท่านใดที่มองหาผ้าชุดนะคะ ตัดชุดวันครูงานแต่งนะคะ งานเข้ามาใหม่นะคะ สีสดใสนะคะ สีแดง สีแดงตรุษจีน สีชมพูงานแต่ง แล้วก็โทนสีเขียวนะคะ เป็นงานกัดสีนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาได้นะคะ เป็นผ้าชุด 4 เมตรค่ะ สีหวานนะคะ ชมพูหวานไม่ค่อยมีนะคะ ชมพูหวานกัดสี ลายโดดเด่นมากนะคะ ร้านครูแก้วผ้าครามสกลนครนะคะ อันนี้เป็นสีแดงสดนะคะ งานทอมือนะคะ งานดักแด้กัดสีนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหลายๆชุดนะคะ อันนี้ก็แดงเหมือนกันนะคะ เก็บเลย เดี๋ยวดูทีละชุดนะคะ ท่านใดสนใจชุดไหนนะคะ กดแคปแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะ เป็นผ้าชุด 4 เมตรนะคะ ร้านครูแก้วผ้าคามนะคะ อันนี้สีชมพู ชมพูหวานแหววนะคะ เป็นงานสีกวาง อันนี้เป็นดักแด้กัดสีแต่เป็นเครือคามนะคะ ดูลายชัดๆนะคะ เป็นงานกัดสี อันนี้เป็นเล่นผ้าสีทูโทนนะคะ เป็นสีกวาง อันนี้ก็เป็นสีแดงสดนะคะ ต้อนรับตรุษจีนนะคะ ท่านใดที่มองหาผ้าตัดชุดวันครูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล ผ้าขิดนะคะ ดักแด้ขิดตัวนี้นะคะ สนใจชุดไหนทักเข้ามาได้นะคะ นี่เป็นเขียวนะคะ เขียวกัดสีดักแด้ ร้านครูแก้วผ้าคามสกลนครนะคะ สนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ผ้าสวยๆนะคะ อันนี้เป็นขิดนะคะ เป็นงานขิด อันนี้เป็นงานลิซ่านะคะ ลิซ่าสีเครือขาวนะคะ ลิซ่าเครือขาว อันนี้สีเหลือง4ชุดนะคะ2ผืน4เมตร สนใจชุดไหนทักเข้ามาเลยนะคะ ร้านครูแก้วผ้าคามสกลนครนะคะ เดี๋ยวให้ดูผ้าถุงนะคะ อันนี้เป็นคามน้ำหนึ่งนะคะ เป็นคามน้ำหนึ่ง ท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อปะเสื้อสูทนะคะ เป็นเสื้อสูทผ้าปะด้วยมือ เก๋ไก๋มากเลยนะคะ เป็นงานสูท ผ้าคามเข็นมือนะคะ ดูงานใกล้ๆนะคะ เป็นผ้าคามเข็นมือนะคะ สนใจชุดไหนผืนไหนนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ ร้านครูแก้วผ้าคามสกลนครนะคะ อีก3ชุดนะคะ3ชุด อันนี้เป็นเครือขาวนะคะ เป็นผ้าพื้น2เมตร แล้วก็มี2เมตรนะคะ ตัดชุดได้ชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ลายขอนะคะ เป็นผ้าชุดขาวนะคะ ใส่ไปวัด ใส่ไปงานไหนก็ได้ อันนี้เป็นสีชมพูกัดสีหวานแหววมากเลยนะคะ เป็นผ้าทอมือนะคะ สนใจชุดไหนทักเข้ามาได้นะคะ ร้านครูแก้วผ้าคามสกลนครนะคะ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ งานปัก อันนี้งานเขียนเงินกับเขียนทองนะคะ เหลืออยู่2ชุดนี้นะคะ งานเขียนเงินกับเขียนทองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบที่เสื้อผ้าประนะคะ สูทนะคะ อก38นะคะ อก38อก40ใส่ได้นะคะ เป็นสูทสั้นนะคะ ข้างในตัดเนียบนะคะ จบที่ตัวนี้นะคะ คลิปนี้ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะคะ ร้านครูแก้วผ้าคามสกลนครนะคะ งานอัดผ้ากาวอย่างดีนะคะ เจาะกระเป๋าสองข้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ